สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านทีวี ช่อง 73 โดยผมบก.พรชัยนะครับกำลังเตรียมตัวเดินทางไปที่ อำเภอพุนพิน นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่จะผมเดินทางไปนี้ก็คือตะปานซอย1นะครับซึ่ง เป็น ปากน้ำ ตะปานนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเดินทางมา โครงการบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ยากไร้ที่อยู่อาศัยกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือ ผู้ใหญ่ชาคริตศรีพิรมิตร ซึ่งเป็นบ้าน เดิมๆที่ผู้ใหญ่อยู่นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ท่านก็ได้ไปอยู่ที่วังโชกุลอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์กันแล้วนะครับถือว่าเป็นที่ว่างแล้วก็ได้มอบพื้นที่ตรงนี้ให้ พี่น้อง ชาวบ้านได้สร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ยากไร้ที่อยู่กันนะฮะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอพุนพินนายวิสูตรอินทรกำเนิดเดินทางมาทำพิธี วางศิลาฤกษ์เสาเอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณไปถึงผู้ใหญ่หมู่ที่3กันด้วยแล้วก็ หลายๆท่านกันเลยทีเดียวที่มาร่วมโครงการนี้นะฮะตอนนี้ก็กำลังจะสร้างกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศว่าผู้ที่มาทำพิธีวางศิลาฤกษ์นั้นเป็นใครนะครับเชิญครับ
โครงการนี้นะครับโครงการสร้างบ้านให้แก่ผู้เดือดร้อน ที่เราดำเนินการอยู่วันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ชาคริตนะครับนายชาคริตศรีพิรมิตรอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่3ตำบลตะปานอำเภอพุนพินนะครับผู้เป็น ให้ใช้พื้นที่นะครับที่ยกที่ดินเนี่ย ให้สร้างบ้านและรวมทั้งเป็นบุคคลสำคัญในการหาทุนจาก ญาติพี่น้องจาก กัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับ มาเป็นทุนในการก่อสร้างนะครับที่มาที่ไปก็สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่ น้าพยุงเชื่องช้างหรือพี่ยงนายงนะครับนายงของพวกเราเนี่ย นายงนี่เดิมเป็นคนบ้านบางเบาพวกผมนะที่นี่ก็คือเป็นลูกหลานบ้านบางเบาทั้งหมดนะครับ ทั้งลูกหลานนายงด้วยนะครับแล้วก็เสมือนลูกเหมือนหลานนายงด้วยนะครับวันนี้พอมีข่าวเรื่องนายงได้รับความเดือดร้อนนะครับ พวกเราก็ต้องคิดที่จะหาที่อยู่อาศัยให้แก่นายงนะครับเพราะว่านายงไม่มีที่อยู่อาศัย ที่บ้าน ที่เคยอยู่เก่าก็มีปัญหาท่านก็ไม่อยากอยู่ให้ครอบครัวของลูกของ หลานของเขามีปัญหากันนายงก็จำเป็นที่จะต้องมาหาที่อยู่ใหม่ ครับก็ได้พี่ยาคิดนะครับก็เหมือนกับลูกหลานนายงคนหนึ่งเป็นคนบ้านบางเบาอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยครับ ก็เคยมีที่ดินแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้เดิมเนี่ยเป็นของพ่อแม่นะครับบ้านพี่ยาคิดเดิมก็อยู่ตรงนี้นะครับหลังจากไปอยู่ที่อื่นที่ตรงนี้ก็ว่างอยู่ ก็ได้ยกให้ ริเริ่ม มีความคิดริเริ่มให้สร้างบ้านให้นายงได้อยู่อาศัยและมีความคิดไปว่าหลังจากนี้เนี่ย หลังจากนายงอยู่ไปแล้วเนี่ย อยู่ไปเท่าไหร่ ก็ตามที่นายงอยู่ได้นะครับเมื่อนายงไม่ได้อยู่แล้วไม่ว่าด้วยเหตุอะไรนะครับก็จะไว้สำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยก็ได้มาที่อยู่อาศัยต่อไป เงินทั้งหมดนะครับที่ได้เนี่ยก็ได้จากญาติมิตรกัลยาณมิตรทั้งหลายที่พี่จะคิดบอกไป และก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนบ้านบางเบา นะครับคนบ้านบางเบาเดิมที่ได้ ไปอยู่ที่อื่นนะครับหลายคนก็ ส่วนใหญ่ก็ไปประกอบอาชีพทั้งมีลูกมีหลานมีอะไรต่างๆนะครับไปอยู่ที่อื่น ก็ล้วนแต่รู้จักนายงพอทราบข่าวว่านายงลำบากก็ส่งเงินมาช่วยเหลือกันนะครับวันนี้เป็นการขึ้นเสาเอกครับขึ้นเสาเอกก็พยายามทำให้เป็นมงคลที่สุด เป็นมงคลทั้งผู้ที่ อยู่ร่วมกัน ก่อสร้างดำเนินการก่อสร้างนะครับให้จะได้มีความปลอดภัยให้คนอยู่อาศัยได้มีความปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับตลอดไปนะครับก็จึงได้ ทำอะไรให้มันดูให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับหลังจากนี้ก็จะมีทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับหรืออาจจะมีส่วนราชการบ้าง ก็เข้ามาช่วยเหลือจนบ้านหลังนี้ได้สำเร็จนะครับก็ฝากเรื่องโควิดนะครับเรื่องนี้ก็ต้องพูดกันนะครับต้องพูดกันจน ตอนคนพูดก็ต้องไม่เบื่อคนฟังก็ต้องไม่เบื่อนะครับโควิดนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยของทั้ง ตัวบุคคลครอบครัวสังคม รวมทั้งความ มั่นคงของประเทศทั้งด้านโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจนะครับทุกคนได้รับความเดือดร้อนทั่วกันหมด เรารักษาความปลอดภัยของตัวเราของครอบครัวเรานะครับของสังคมได้ดีเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่บ้านเมืองก็กลับมาเป็นสู่ปกติได้เท่านั้นนะครับเพราะ ในทุกภาวะต้องไม่ลืมตัวนะครับในเรื่องของมาตรการทางความปลอดภัยในการควบคุมในการป้องกันโรคนะครับ
ครับกราบสวัสดีครับผมนายชาคริตศรีพิรมมิตรอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านบางเบาหมู่ที่3พร้อมด้วยท่านนายอำเภอวิสูตรอินทรกำเนิด พร้อมด้วยผู้ใหญ่ฐานพัฒน์ ทิพย์บรรพต วันนี้ได้นำทีมงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภาคประชาชนและภาคราชการ เข้ามาดูแล เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับราษฎรในพื้นที่อำเภอพุนพินโดยเฉพาะนายพยุงเชื่องช้างที่ผ่านมา ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วทางช่องอมรินทร์ทีวี ได้รับทราบถึงท่านนายอำเภอพุนพินก็ได้เข้ามาดูแล กับความเดือดร้อนของนายพยุงเชื่องช้าง หลังจากนั้น ได้หารือกัน ในพื้นที่ ท่านนายอำเภอพุนพินมีความปรารถนาที่จะ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับผู้ยากไร้และผู้เดือดร้อนสืบเนื่องจากปัญหาที่เกิดอย่างเร่งด่วน ในเมื่อท่านนายอำเภอพุนพินมีความคิดอย่างนี้ ผมเองในฐานะอดีตผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยผู้ใหญ่ฐานพัฒน์ทิพย์บรรพต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลตะปานก็ได้คิดร่วมกัน ว่าทำอย่างไรได้ในฐานะเราลูกหลานคนบ้านบางเบา จึงหารือกันว่า จะทำอย่างไรก็ได้ให้คนบางเบาเนี่ย ไม่ต้องเป็นคนที่รักกันเราจะต้องไม่ทิ้งกัน เพราะฉะนั้นเลยตัดสินใจปรึกษาท่านนายอำเภอว่า ผมมีที่ดินอยู่ส่วนหนึ่ง ที่พอจะช่วยเหลือปัดเป่า บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับผู้เดือดร้อนได้ ก็จึงหารือกับท่านนายอำเภอตัดสินใจว่าที่ดินที่มีอยู่น้อยนิด ยกให้กับผู้เดือดร้อน ก็เลยตัดสินใจกันว่าเราก็มาสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อได้บรรเทาให้กับนายพยุงช่วงช้างกันไปก่อน ตรงนี้เองผมก็ต้องขอขอบคุณไปยังทุกภาคส่วนทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือกันมา และหลายคนนะครับณวันนี้ตั้งแต่ผมได้ ออกข่าวไปถึงเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายและคนที่รักกันขณะนี้ก็ได้มีการบริจาคเงินเข้ามาโดยผ่านบัญชีของผมนะครับก็หลายราย ผมก็พยายามส่งไปให้ทราบรับทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครบริจาคมา ขั้นตอนแรกผมจะรายงานให้ท่านนายอำเภอรับทราบ ว่าเงินใครส่งมาเท่าไหร่กี่บาทนะครับในส่วนตรงนี้ก็พูดอย่างชัดเจนว่า ถ้ามีเงินเข้ามาช่วยเหลือ ในการบริจาคในการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับนายพยุงช่วงช้างที่เราทำอยู่ขณะนี้ถ้ามีส่วนเหลือนะครับจะจัดเป็นกองทุนให้กับราษฎรผู้เดือดร้อนต่อไปหรือจะช่วยเหลือนายพยุงให้อยู่ดีให้อยู่ได้ให้รักษาชีวิตของตัวเองอยู่ได้ในส่วนที่เหลือและขอยืนยันว่า ถ้าเงินไม่พอในการทำที่อยู่อาศัยตรงนี้ ทั้งผมและผู้ใหญ่บ้านในขณะนี้นะครับพร้อมด้วยท่านนายอำเภอพิสูจน์ก็มีความสามารถที่จะช่วยเหลือกันให้ตรงนี้สำเร็จตามความประสงค์ของท่านนายอำเภอนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอย้ำว่าขอขอบคุณท่านนายอำเภอพุนพินนะครับ ที่มีความประสงค์ดีกับพี่น้องราษฎรในพื้นที่อำเภอพุนพินตลอดถึง ราษฎรทุกคนที่รับความเดือดร้อนครับขอขอบคุณมากนะครับ
ผมนายฐานพัฒน์ทิพพจน์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลตะปานนะครับ ก็นะครับมีความรู้สึกนะครับยินดีนะครับ ที่ท่านนายอำเภอและ ท่านอดีตผู้ใหญ่ชาคริตนะครับมา เป็นแกนนำนะครับช่วยเหลือในการสร้างบ้านของ นายพยุงเชื่องช้างนะครับในครั้งนี้นะครับ ครับ เรื่องโควิดนะครับก็ ในทางหมู่บ้านนะครับก็ได้มีคำสั่งจากท่านนายอำเภอนะครับ ให้มีมาตรการที่ ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับผู้ที่ถูกกักตัวนะครับ แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด นะครับ ส่วนมาตรการที่ว่าป้องกันนะครับเราก็ มีการนะครับตั้งจุดสกัดนะครับ คนที่เข้ามาจาก นอกพื้นที่นะครับแล้วก็ มีการรายงานอำเภอทุกระยะนะครับว่าใครมากักตัวในพื้นที่ครับผม
กับผมนายพยุงเชียงช้าง ก็ขอบคุณท่านนายอำเภอพิสูจน์และนายจักริด ที่ <coughs> นำกระบวน คนงานมาช่วยทำก่อสร้างให้ผมอยู่ในครั้งนี้ <coughs> ทุกคนที่ได้มาช่วยผม จนกระทั่งบ้านนี้อยู่ได้